ที่สำนักง,งานบริษัท KSS Intotech Group จำกัดตำบลคูคดอภอลำลูกกาจังหวปทุมธานีดเรเกียรติศักดิ์่องแสงคณะทำงานและที่ปรึกษาผลตำรวจโทรคำรณวิทยุกกระจางนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานีพร้อมด้วยนายวิรัต์แดงกลางสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานีเขตสามและประชาชนในพื้นที่และเดินทางไปยังพักเพื่อไทยถนนเพชรบุรีตัดใหม่แขวงบางกะปิเขตห้วยขวางกรุงเทพมหาคนครเพื่อนำเอกสารไปยื่นสมัครเป็นสมาชิกพักเพื่อไทยด้านดร เกจิศักดิ์สองแสงคณะรางานและที่ปรึกษาพลตำรวจโทคำรณวิทยุทุกกระจางนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานีกล่าวว่าวันนี้มีความรู้สึกยินดีที่ได้เข้ามาสมัครเป็นสมาชิกพรรคเพื่อไทยเพราะได้รับการเชิญชวนจากท่านพลตำรวจโทคำรณวิทยุทุกกระจางนายกองการบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานีเนื่องจากท่านเห็นว่ามีการแก้ไขกฎหมายรัฐธรรมนูญใหม่แล้วก็จะมีจานวนสสเปลี่ยนแปลงไปคือสสเขตเดิมทั้งประเทศ350เขตเลือกตั้งก็จะเพิ่มปรับเป็น400เขตเลือกตั้งส่วนสสปาร์ตี้เล น้อยลงเหลือ100คนต่อหนึ่งพักเมื่อเป็นเช่นนี้แล้วทางจังหวัดปทุมธานีที่มีเขตเลือกตั้งจากเดิม6กเขตก็เพิ่มเป็นเจเขตเลือกตั้งซึ่งท่านพลตํารโทรคำรณวิทุกประจางนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานีท่านก็อยู่ในส่วนรับผิดช,ชอบพื้นที่ของพักเพื่อไทยจังหวัดปทุมธานีท่านก็เลยเชิญชวนให้ตนนั้นมาสมัครเป็นสมาชิกของพักเพื่อไทยพร้อมด้วยประชาชนในเขตพื้นที่จังหวัดปทุมธานีครับก็ มีความรู้สึกว่ายินดีที่ได้เข้ามาสมัครที่พักเพื่อไทยนะครับแล้วก็ได้รับการเชิญชวนนะครับจากท่านพลตำรวจโทคำรณว,วิทย์ทูกประจางนะครับเนื่องจากว่าท่านนายกอบจอปทุมธานีเนี่ยนะครับท่านเห็นว่ามีการแก้กฎหมายรัฐธรรมนูญใหม่นะครับแล้วก็จะมีจำนวนสอสอ เปลี่ยนแปลงไปนะครับนั่นก็คือสอสอเขตเดิมเนี่ยทั้งประเทศนะครับ350เขตนะครับก็จะเพิ่มขึ้นเป็น400เขตเลือกตั้งนะครับเสร็จแล้วสอสอของปฏิลิศเนี่ยก็จะน้อยลงเหลือ100คนนะครับต่อหนึ่งพักเมื่อเป็นเช่นนี้แล้วจังหวัดปทุมธานีก็มีเขตเลือกตั้งเพิ่มจาก6เขตเป็น7ดเขตเลือกตั้งนะครับท่าน คำรณวิทย์ถูกกระจังนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนะครับปทุมธานีซึ่งเป็นบุคคลหนึ่งนะครับที่พรรคเพื่อไทยนะครับให้ความเคารพนับถือแล้วท่านก็อยู่ในส่วนของรับผิดชอบนะครับพื้นที่ของพรรคเพื่อไทยในจังหวัดปทุมธานีด้วยนะครับท่านก็เลยเชิญชวนนะครับให้มาสมัครเป็นสมาชิกนะครับของพรรคเพื่อไทยเอาไว้นะครับ เพราะนั้นพี่น้องชาวลาลูกกาจำนวนหลายคนขณะนี้นะครับที่ผมได้เข้ามาสมัครเป็นสมาชิกแล้วก็มีพี่น้องนะครับที่สนใจการเมืองแล้วก็มีความสนใจในพรรคการเมืองของเพื่อไทยเนี่ยนะครับก็ได้มาร่วมสมัครเป็นสมาชิกนะครับมาถึงวันนี้ก็อาจจะถึง250คนนะครับแล้วแล้วก็ยังมีผู้สมัครอื่นๆนะครับที่สนใจขอใบสมัคร เพื่อที่จะเข้ามาเป็นสมาชิกพักเพื่อไทยนะครับของอำเภอลำลูกกาของจังหวัดปทุมธานีเพิ่มเติมขึ้นอีกเรื่อยๆนะครับเมื่อได้มาที่นี่แล้วก็ได้รับการต้อนรับนะครับค่วที่แล้วนะครับจากท่านรองกิติรัตน์นรนองนะครับรองวน้าพักเพื่อไทยและวันนี้ผมก็ได้ประสานกับนายทะเบียนพักเอาไว้นะครับถึงกณะันนี้ก็ได้ประชุมอยู่ข้างบนเพราะว่าวันพรุ่งนี้28นะครับกันยายน 64นี้พรรคเพื่อไทยจะมีการประชุมใหญ่ของพรรคนะครับที่จังหวัดจังหวัดขอนแก่นนะครับก็เลยผู้หลักผู้ใหญ่นะครับเจ้าหน้าที่นายทะเบียนของพรรคก็ประชุมอยู่ข้างบนแต่ตอนนี้เนี่ยเราก็ได้นําสมาชิกส่วนหนึ่งนะครับเข้าไปสมัครเป็นสมาชิกนะครับของพรรคเพื่อไทยในวันนี้นะฮะซึ่งมีจํานวนทั้งสิ้น130นะครับคนนะครับที่มา สมัครเพิ่มเติมในวันนี้ก็กําลังดําเนินการสมัครอยู่นะครับดีครับที่ที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของของพอรรคเพื่อไทยครับก็ก็ยินดีที่จะทํางานร่วมกับคุณพ่ออีกครั้งหนึ่งครับผมก็รู้สึกว่าดีใจครับที่ได้โอกาสในการทํางานอีกครั้งหนึ่งครับถ้ามีโอกาสนะครับได้ครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็ได้ได้รับเลือกตั้งเนี่ยก็จะทํางานให้เต็มที่ครับ สวัสดีครับผมวิรัตแดงกลางสมาชิกองค์การบริหานส่วนจังหวัดปทุมธานีนะครับ73ลำลูกกาวันนี้นะครับมาให้กําลังใจท่านดรเกียรติศักดิ์สองแสงนะครับได้ที่เข้ามาสมัครในพักเพื่อไทยนะครับเราจําเป็นอย่างยิ่งนะครับหลังจาก,กรัฐมนูญใหม่นะครับสถาบันพักการเมืองนะครับก็คงจะมีไม่กี่พักที่เป็นพักหลักที่จะช่วยเหลือพี่น้องพี่น้องประชาชนได้อย่างแท้จริงหนึ่งในนั้นก็คือพัก เพื่อไทยนะครับวันนี้ได้มีโอกาสนะครับพาท่านดรเกดิศส่สงแสงนะครับได้เข้ามาสู่พักเพื่อไทยในหลังคาพักหลังใหม่หลังใหญ่แล้วก็คาดว่านะครับจะร่วมบรรณาการในการสร้างสรรค์นะครับพักให้ยิ่งใหญ่ยิ่งขึ้นตลอดจนนะครับนำสมาชิกพักทําสมาชิกพักให้มากยิ่งขึ้นนะครับเพื่อรับรองนะครับรองรับการเลือกตั้งนะครับที่จะเกิดขึ้นในภายภาคหน้านะครับยิ่งว่า พี่น้องประชาชนนะครับที่เห็นผลงานของดรเกษรส่องแสงนะครับที่ผ่านมานะครับแล้วก็เอามาพิจารณาในการเลือกตั้งครั้งต่อไปครับวันนี้ผมรู้สึกดีใจมากครับที่มาช่วยดรเพราะาอร์แรเป็นคนทํางานเพื่อประชาชนดีมากในเขตคูคตครับผมแล้วันนี้ผมภูมิใจมากและมาสนับสนุนดรทางานเพื่อประชาชนในเขตปทุมธานีของเรา พราะท่านช่วยประชาชนมามากแล้วท่านดปรป่านี้ก็รู้สึกว่าดีใจครับที่ได้ร่วมกันเดินทางมา,าให้กำลังใจท่านดรกิติศักดิ์ส่องแสงนะครับก็มาให้กำลังใจท่านนะครับก็ขอขอบคุณมากนะครับที่มาให้กำลังใจดรค่ะดเรเขาเป็นเ,เขารักประชาชนที่พื้นที่ที่เขาลงนี่เขาจะมีผลงานให้ประชาชนเห็นตลอด แล้วตัวเดฉันเองก็ชอบพักเพื่อไทยดกรก็เป็นคนพื้นที่ช่วยเหลือประชาชนดีผมติุที่ตามผลงานเขามาตลอดครับมาส,ามสน,นับสนุนดรครับก็ติดตามผลงานแกมาตลอดนะคะเพราะแกช่วยประชาชนและไม่ทิ้งประชาชนทุกทุกทุกหน่วยงานที่แบบว่าเห็นแกแต่ท่านเห็นท่านคนเดียวเลยที่ลุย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 ให้กําลังใจแกค่ะรักท่านค่ะรักดกรค่ะจ้ะวันนี้อ่ะจะมาเป็นกําลังใจให้กับท่าน ดเรเกียรติศักดิ์สองแสงโดยที่ท่านเข้ามาทำงานเพื่อชาวบ้านเพื่อพี่น้องประชาชนค่ะรีใจที่ได้ดอร์เข้ามาร่วมงานมาช่วยดูแลพี่น้องประชาชนเพราะท่านช่วยเหลือมาตลอดทุกหน่วยงานท่านเข้ามาช่วยหมดไม่ว่าจะอาสาชุดไหนท่านก็เข้ามาช่วยประชาชนพี่น้องในชุมชนทุกชุมชนค่ะดีใจมากค่ะมาเป็นกำลังใจให้ค่ะวันนี้ดีใจที่ท่านได้ท่านดรเกียรติศักดิ์สองแสง มาทำงานในหมู่บ้านทุกชุมชนช่วยเหลือไม่ว่าน้ำท่วมโควิดท่านลงพื้นที่ตลอดเวลาช่วยเหลือประชาชนในรากหญ้าตลอดเวลาค่ะเราถึงอยากจะเราถึงอยากจะสนับสนุนคนทำงานนะคะดูแลที่ประชาชนถึงตัวแล้วถึงรากหญ้าค่ะ